ว่าที่เจ้าสาวฮอตมาก แต้ว ณฐพรเผยหุ่นสุดจึ้งทำไอจีแซบสะท้านเตรียมนับถอยหลังเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วสำหรับนางเอกสาวแต้ว ณฐพรว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงของประไนพรประภา นักธุรกิจทายาทอาณาจักรสยามกลการ เรียกว่าแฟนคลับหลายคนต่างจับจ้องงานแต่งสุดอลังการที่กำลังจะขึ้นเกิดในวันที่ 24 มกราคมนี้ ล่าสุดแต้ว ณฐพรก็ทำเอาไอจีแทบลุกเป็นไฟเมื่อเจ้าตัวแปลงโฉมเป็นสาวแซ่บสุดเปรี้ยวในเสื้อดีไซน์เก๋ แหวกให้เห็นหน้าอกหน้าใจและ AWS เบาๆเรียกว่าลุคนี้สร้างความฮือฮาไอจีร้อนฉ่าไปเลย ณฐพรเกิดเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2532 ณ โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรุงเทพมหานคร เป็นบุตรคนที่สองจากทั้งหมด2คนของพลอากาศตรีณรงค์เตมีรักและนางรวงทองเตมีรักครอบครัวฝั่งบิดามีเชื้อสายมอญมีความสามารถพิเศษในการเล่นดนตรีไทย เช่นจะเข้ซอเปียโนรำไทยและการเต้น ณฐพรสำเร็จการศึกษาชั้นอนุบาลและประถมศึกษาจากโรงเรียนพระมารดานิจจานุเคราะห์ ชั้นมัธยมศึกษาต้นและปลายจากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี และระดับปริญญาตรีจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้รับเกียรตินิยมอันดับ2เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเมื่อวันศุกร์ที่วันที่ 20 กรกฎาคม พ.ศ. 2555 ทั้งยังได้เป็นผู้อัญเชิญตราพระเกี้ยวของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครั้งที่ 66 เมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2553 ณฐพรเข้าสู่วงการบันเทิงจากงานโฆษณา รวมทั้งการถ่ายโฆษณานมกล่องพร้อมดื่มในต่างประเทศ ร่วมกับดาราจีนหลิวอี้เฟยและอี้เอ เจี้ยนเหลียนออกอากาศในประเทศจีนและถ่ายมิวสิกวิดีโอและได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกเด็กหอ จากนั้นก็ได้ทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศแจ้งการเข้ารายการของสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ก่อนตัดสินใจเข้ามาคัดเลือกเป็นนักแสดงของช่อง 3 และผ่านการทดสอบจนได้เข้ามาอยู่ในสังกัดภายใต้กลุ่ม Power 3 ผลงานละครเรื่องแรกคือน่ารักคู่กับการินสตายุ และมีผลงานที่ทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นคือละครย้อนยุคเรื่องดงผู้ดีคู่กับกฤษดาพรเวโรจน์ ในปี 2556 ณฐพรได้ร่วมแสดงในละครฉลองครบรอบ 43 ปีไทยทีวีสีช่อง 3 สุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรัชชานนท์ในบทบาทเจ้าหญิงสร้อยฟ้าซึ่งเป็นเรื่องแรกที่ได้พูดภาษาไทยถิ่นอีสานทั้งเรื่อง จนได้รับคำชมจากแฟนละครและทำให้เธอได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำและคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 11 สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ในปี 2559 ณฐพรได้กลับมาพูดภาษาไทยถิ่นอีสานอีกครั้งในบทบาทคำแก้วและเจ้าแม่นาคีในละครนาคีที่ได้สร้าง ปรากฏการณ์โด่งดังไปทั้งประเทศ อีกทั้งยังเป็นละครที่เรตติ้งสูงถึง 17.29 ขึ้นแท่นละครเรตติ้งสูงที่สุดแห่งปี 2559 ปีถัดมาได้แสดงละครย้อนยุคเรื่อง รากนคราคู่กับปรินสุภารัตน์ในบทบาทเจ้าแม้นเมืองที่ต้องพูดภาษาไทยถิ่นเหนือทั้งเรื่อง